ก็สวัสดีครับ ก็มาเจอกันตอนค่ำคืนเหมือนเดิมนะครับ กับการไลฟ์สดนะครับ สรุปข่าวในแต่ละวันนะครับ จริงวันนี้ก็ไม่ไม่มีข่าวสารอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจมากกว่านะครับ ซึ่งจะชวนเพื่อนๆคุยเรื่องการเมืองดึกๆ อย่างนี้มันก็คง คงดึกเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้มาคุยเรื่องของรถไฟฟ้าดีกว่านะครับ คือก็ยังมีคำถามเยอะนะครับ ผมคุยกับเพื่อนหลายๆคนก็ เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเราใช้รถไฟฟ้าหรือว่าเรื่องของรถน้ำมันดีกว่านะครับ คือตอนนี้ถ้าดูสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะครับ ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ในเมืองใหญ่ๆเนี่ย เรื่องของรถไฟฟ้านั้นก็เป็นเทรนด์ที่มาเร็วมากนะครับ เพื่อนๆขับรถไปตามท้องถนนนะครับ เริ่มเห็นเทสลานะครับ เริ่มเห็นรถที่เป็น เอ่อ บี วาย ดี นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่แบรนด์ดังๆเนี่ยเข้ามาวิ่งในเมืองไทยนะครับ ทีนี้ มาดูกันนะครับว่า ไอ้เรื่องของ Ecosystem เนี่ย ซึ่งเราบอกว่าเออเราจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเราอยากได้อะไรนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คงเป็นเรื่องของที่ชาร์จนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็เห็นนะครับว่าความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยแบรนด์อย่าง Tesla นะครับ ซึ่งเข้ามาเปิดตัวในเมืองไทยตอนช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็เอารถดีๆเลยนะครับ อย่างโมเดล สาม กับโมเดล Y เนี่ยเข้ามาเปิดตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้โชว์อยู่ที่ สยามพารากอนนะครับ ก็คือบริเวณที่เปิดตัวเนี่ยก็ยังมีรถโชว์อยู่นะครับ ผมก็ไปลองลองเปิดประตูดูลงดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไง คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึง Tesla ประมาณ สาม ปีที่แล้วเนี่ยครับ มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะรถก็เพิ่งจะขายที่อเมริกาแล้วก็จีนนะครับ แล้วก็มีโรงงานอยู่ที่จีน แต่ตอนนี้มีรถมาวางขายในไทยแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ใครที่ได้รถ Tesla แล้วนะครับ ข่าวดีก็คือว่า Supercharge มาแล้วนะครับ Supercharger เนี่ย ซึ่งชาร์จไป สิบห้า นาที แล้วบอกว่าวิ่งไปได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นเป็น Supercharge แบบพิเศษนะครับของ Tesla ตอนนี้มาเปิดอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับ ใน ในชั้นใต้ดินนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จองรถ Tesla ไปนะครับ ก็ทีนี้วันนี้หัวข้อที่คุยกันเนี่ยครับ คือนอกจากเรื่องของเรื่องของชาร์จนะครับ แล้วก็เรื่องของ ใครจะซื้อรถสักคันหนึ่งครับ ก็ต้องพิจารณาหลายๆเรื่องนะครับ ผมก็คิดว่ามันมีเรื่องของ แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนบอกว่ายังไงใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันคุ้มกว่ารถน้ำมันแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรื่องพอชาร์จไฟไปเนี่ย เครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยมันใช้ไฟฟ้า ซึ่งมันประหยัดกว่าน้ำมันนะครับ การดูแลรักษาต่างๆอารมณ์อะไหล่เนี่ยมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถรถยนต์แบบเดิมใช้ใช้น้ำมันเครื่องยนต์สันดาปเนี่ย มันก็จะต้องเอ่อเปลี่ยนไปถึงประมาณ สองพัน กว่าชิ้นนะครับ ใช้รถไปสักห้าปีเนี่ยก็โอ้ต้องต้องวิ่งหาอู่วิ่งหาช่างกันนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดเราคิดเรื่องของต้นทุนน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ยังไงเรื่องของการใช้รถไฟฟ้านะมันคุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยพอดีเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยปลายปีเนี่ยก็หาข้อมูลเปรียบเทียบกันเยอะมากนะครับ ในเรื่องของเอ่อทั้งทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถน้ำมัน คือใจเนี่ยไปทางไฟฟ้าแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยก็พาก็ชวนแฟนนะครับ ไปดู บี วาย ดี ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า บี วาย ดี นะกระแสมาแรงมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสำหรับรถประมาณล้านบาทต้นล้านกว่าต้นๆนะครับ เราก็คิดว่ายังไงไฟฟ้ามันมาแน่แหละนะครับ เราเห็นแล้วว่าเออเรื่องของเทรนด์เรื่องอะไรพวกนี้การส่งเสริมจากรัฐบาลนะครับ มันมาแน่ก็ไปเดินมอเตอร์โชว์นะครับ ไปดู บี วาย ดี ที่ศูนย์นะครับ ทีนี้มันระหว่างที่กำลังตัดสินใจว่าจะเป็นไฮบริดนะครับ หรือว่าเป็นเป็นรถ อี วี ดีเนี่ย พอดีตอนไปดู บี วาย ดี เนี่ยก็ถามถามเซลล์นะครับว่าเออไอ้ค่าประกันรถเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ คือเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันต่างกันไหมนะครับ ว่าไอ้เรื่องของรถที่ที่ใช้รถไฟฟ้ากับเอ่อที่รถที่ใช้น้ำมันนะครับ ประกันมันต่างกันเยอะไหมปรากฏว่าเจอประกัน บี วาย ดี สี่หมื่น กว่านะครับ ก็เขาบอกเฮ้ยบอกน้องทำไมมันมันแพงจังคือปีแรกเนี่ยออกรถใหม่เราไม่เสียอยู่แล้วนะครับ ค่าค่าประกันนะครับ ก็เขาก็บอกว่าไอ้ตัวประกันของรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นประกันแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นราคาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับ รถ อี วี เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตลาดคือเซลล์อธิบายนะครับ บี วาย ดี เนี่ยเขาก็บอกว่าตลาดเนี่ยรถไฟฟ้ายังน้อยนะครับ การรับประกันการเฉลี่ยความเสี่ยงเนี่ยนะครับ ก็จะคือมันจะไม่เหมือนกับรถยนต์ใช้น้ำมันทั่วไปนะครับ ก็บอกว่าไอ้ปีแรกเราไม่เสียนะครับ ถ้าซื้อรถไฟฟ้าสี่ สี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับ ค่าประกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อปีต่อไปนะครับ อันนี้เราต้องจ่ายเองนะครับสำหรับค่าประกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่าสมมุติว่าเราใช้ใช้น้ำมันรถน้ำมันเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งอาจจะเติมน้ำมัน สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่าประหยัดค่าน้ำมันได้เราต้องไปเสียค่าประกันนะครับ ซึ่งในปีต่อไปเนี่ยอาจจะยังสูงอยู่นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยราคาของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตัวประกันแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ คือที่ผ่านมาก็จะเราก็อาจจะได้ยินข่าวบ้างนะครับ ว่าเออแล้วมันจะรับประกันความเสียหาย สิบ ปีนะครับ ส่วนแบตเตอรี่แต่ว่ามันก็ต้องไปดูว่าเงื่อนไขข้อยกเว้นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเอ่อผมก็ไปดูข้อมูลนะครับ บอกว่าเออหนึ่งเรื่องเรื่องประกันที่แพงยังแพงอยู่สำหรับรถไฟฟ้านะครับสองก็คือสิ่งที่ยังมองไม่เห็นนะครับสำหรับรถรถไฟฟ้านะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือเรื่องของตลาดรถมือสองนะครับ คือถ้าเราเราใช้รถยนต์ปกติไปนะครับ เราบอกว่าเราใช้ไปใช้ใช้ไปจนถึงปีที่สิบนะครับ ไปจนถึงปีที่เอ่อ ห้า อะไรเงี้ยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนรถเราก็ขายไปในไปใน grey market ในตลาดมือสองในรถรถมือสองได้นะครับ มันมีตลาด support แน่นอน แต่แต่รถไฟฟ้าครับผมผมกำลังนึกภาพว่ามันจะคล้ายๆกับเออเราขาย โทรศัพท์มือถือหรือว่าขาย iPad อะไรเงี้ยนะครับว่า เออเนี่ยนะครับสมมติไปปุ๊บเขาต้องเช็คแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยคุณภาพเท่าไหร่นะครับ เอาไปเอาไปขายปุ๊บเนี่ยคือมือถือเนี่ยมันมีตัวเช็คได้ในในนี้เลยใช่ไหมครับเราเอาเอา iPhone ไปขายปุ๊บบอกว่าเขาก็จะดูว่า percentage ของแบตเตอรี่เท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยน จะเอารถไฟฟ้าที่ใช้ไป ห้า ปี หรือว่าเกิน ห้า ปีเนี่ยไปขายนะครับ อันเนี้ยผมก็ยังมองตลาดไม่เห็นนะครับ คือสิ่งที่สิ่งที่ยังกังวลอยู่ว่าเออเออสมมุติเราใช้รถไป ห้า ปีเราอยากเปลี่ยนรถเนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนได้ไหมนะครับ หรือถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่เราจะเปลี่ยนแบตแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยราคามันขนาดไหนนะครับ ก็เออผมก็เห็น บี วาย ดี นะครับ ล่าสุดมีการทดสอบว่าให้รถเนี่ยวิ่งวิ่งนะครับ ไปจนถึงเกือบเกือบเกือบแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ คือเนื่องจากรถไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ มันต้องเป็นการทดสอบทีนี้เนี่ยเขาก็ให้ให้ขับไปให้มากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เห็นคลิปใน TikTok นะครับ มีเพื่อนคนหนึ่งมามาทำให้ดูว่ารถเนี่ยมันใช้ไปเกือบเกือบแสนห้าหมื่นกิโลแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ลงมาเนี่ยก็อยู่อยู่ที่ระดับ แปดสิบกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับรถที่ใช้ไปนานขนาดนั้น แต่ว่าผมผมคิดว่างี้ครับ คือสักประมาณอีกสักสามปีนะครับ ฟันธงได้เลยว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลงมานะครับของรถไฟฟ้านะครับ แล้วมันก็จะจูงใจให้คนที่ใช้ใช้รถเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลเหมือนเหมือนตอนยังตอนนี้อาจจะยังกังวลว่าราคาแบตจะแพงนะครับ แล้วก็ถ้าแบตนำเข้ามาอาจจะต้องรอนานในต่างประเทศ ตอนนี้ครับรัฐบาลมีแพ็กเกจนะครับในการที่ช่วยสนับสนุนเรื่องของการตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งคณะกรรมการของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ เรื่องนโยบายรถไฟฟ้าก็ชื่อว่า บอร์ด อี วี แห่งชาตินะครับ อันนี้รองนายกรัฐมนตรี เศรษฐกิจนะครับ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยเป็นประธาน ก็เพิ่งประชุมไปนะครับ แล้วก็บอกว่าจะมีเงิน ที่จะมาอุดหนุนให้เอกชนนะครับ ตั้งโรงงานผลิตแบตแบตเตอรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ วงเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ ก็ รายที่จะตั้งโรงงานแน่ๆนะครับ เพราะว่าเขาขอ บี โอ ไอ ไปแล้วในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ซื้อที่แล้วด้วยนะครับ ก็คือเอ่อ บี วาย ดี เนี่ยเขาตั้งจะตั้งที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ระยองนะครับ ก็จะตั้งตั้งสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะครับ แล้วก็จะมีโรงงานแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ที่ใช้ ออกรถ บี วาย ดี นะครับ ผมก็ว่าเออก็ก็คลายกังวลไปได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าอื่นอีกครับ คือเราก็เราก็เห็นรายใหญ่ๆนะครับ อย่างเอกชนอย่างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับ อี เอ เนี่ย อี เอ ก็มีการลงทุนนะครับ โรงงานที่ อี เอ จะขยายการผลิตเนี่ย ล่าสุดเห็นผู้บริหารบอกว่าจะขยายไปให้ได้สี่ สี่ กิกะวัตต์อาวนะครับ จากปัจจุบัน หนึ่ง กิกะวัตต์อาวก็จะเป็นโรงงานแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ ที่ที่มาในการที่จะช่วยให้คนที่ใช้รถไฟฟ้านี่มีอะไหล่ เพิ่มมากขึ้นนะครับ คือตอนนี้ถ้าถามว่า ถามว่ารถรถยนต์ จะเลือกรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันนะครับ ก็จะต้องดูข้อมูลพวกนี้นะครับ คือผมคิดว่าถ้าถ้าแบตเตอรี่ราคาลงประกันราคาลงนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยปีปีนี้นะครับ จะเป็นปีที่มียอดจองมากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย สองสามหมื่นคันนะครับสำหรับคนไทยที่จองจองรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ยังรอรถกันอยู่ก็เยอะนะครับ ก็เทสลาก็จองกันไปปลายปีเนี่ยก็จำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีค่ายอื่นๆนะครับ ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะไปไปดูงานรถไฟฟ้าเนี่ยผมก็ดูโปรแกรมอยู่นะครับ ดีมากเลยนะครับ คืองานเนี้ยจัดที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ ชื่อชื่อว่า อี วี Expo เลยนะครับ คือเราเคยเราเคยเห็น Motor Expo ใช่ไหมครับ จัดที่จัดที่เมืองทองหรือว่าจัดที่เอ่อไบเทคนะครับ ก็มีการ มีการที่จะ โชว์รถยนต์รุ่นต่างๆนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยไปเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภายในงานรถยนต์เหล่านี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับมีงานนี้แล้วนะครับที่ชื่อว่า อี วี Expo นะครับ Bangkok อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ จัด ขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เข้าเข้าชมงานได้ฟรีนะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คือตอนนี้นะครับมันมีงานเอ่อ Mobile Expo อยู่ด้วยนะครับ คือใครที่จะไปดู เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วอย่างโทรศัพท์อยู่แล้วก็ไปไปดูที่งานที่โทรศัพท์เนี่ยนะครับ แล้วก็แวะเข้าไปดูที่หอข้างๆนะครับ คือเอ่ออันนี้อยู่ที่หอเจ็ดนะครับ ส่วนเอ่อ Mobile Expo เนี่ยจัดอยู่ห้ากับหกนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ ซึ่งซึ่งผมว่าใครที่สนใจนะครับ ไม่ต้องสนใจรถอย่างเดียวก็ได้นะครับ สนใจนวัตกรรมที่มันเป็นเป็นเอ่อนวัตกรรมรุ่นใหม่คือคือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทันสมัยแบบหนึ่งนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีชิป มีการสั่งงานอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่สนใจก็น่าจะไปดูนะครับ อย่างผมเข้าไปเข้าไปนั่งในเทสลาเนี่ยครับ ผมก็แบบโอ้โห นี่มันคือรถราคาประมาณ เกินล้าน คือถ้าเป็นโมเดล Y ก็เกือบเกือบสามล้านนะครับ คือมันมีแค่จอนะครับ จอแล้วก็มีพวงมาลัยนะครับ คือ ไอ้ทุกอย่างในการสั่งงานมันอยู่ตรงจอนั้นนะครับ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นนะครับ คืออันนี้มันก็จะเป็นคือรถรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น อี วี มันจะมันจะเป็น นอกจากเป็นรถมันจะ สวยงามมันต้อง smart ด้วยนะครับ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องของนวัตกรรมที่เราน่าจะเรียนรู้นะครับ นะครับก็วันนี้ก็ชวนคุยเรื่องชวนเพื่อนๆคุยเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องเรื่องการเมืองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยการเมืองต่อนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ก็เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงคะแนนวันที่สองนะครับวันวันที่สิบหกเนี่ยนะครับ คือครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ทั้งฝ่ายค้านสมัยนี้นะครับ แล้วก็รัฐบาลสมัยนี้ก็จะจะ ได้อภิปรายกันในในสภานะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็ดูนะครับก็นั่งทำงานไปด้วยก็ก็ฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด้วยนะครับ คือฝ่ายค้านก็เตรียมข้อมูลมาค่อนข้างที่จะดีนะครับถึงแม้บางเรื่องเราเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอย่าง เอ่ออย่างเรื่องของแต่ว่าเวลาเอาข้อมูลมาเปิดนะครับอย่างเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับเอามามาเปิดเนี่ยเราก็เห็นว่าคือคุณยุทธพงศ์พยายามชี้ให้เห็นนะครับว่า ส่วนหนึ่งที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยล่มนะครับเป็นโศกนาฏกรรมเนี่ยมันมาจากเรื่องของการที่กรมอุตุวิทยานะครับคือ ไม่ได้แจ้งเตือนการพยากรณ์อากาศที่ถูกต้องนะครับแล้วก็โยงไปในเรื่องของการแต่งตั้งคนที่ไม่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับคืออันนี้ก็เป็นข้อมูลจากฝ่ายค้านนะครับที่ที่มีการอภิปรายแต่ทุกอันนะครับรัฐบาลก็ลุกขึ้นลุกขึ้นโต้ลุกขึ้นแจงนะครับคืออย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ลุกขึ้นแจงตลอดนะครับทุกข้อทุกข้อกล่าวหาที่โดนฝ่ายค้านพาดพิงนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะครับแล้วก็วันนี้น่าสนใจนะครับถ้าเพื่อนๆดูข่าวพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมว่านายกเนี่ยเปลี่ยนทีมทำข้อมูลใหม่นะครับอันนี้อันนี้ผมผมจากจากที่ดูการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาหลายๆครั้งนะครับเชื่อได้เลยว่า เอ่อเปลี่ยนคนทำข้อมูลแน่นอนนะครับลองไปดูสไลด์ได้เลยนะครับสไลด์ที่ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ใช้ในครั้งนี้นะครับไม่เหมือนกับทุกครั้งนะครับคือมีรูปตัวการ์ตูนนะครับมีการทำ single post นะครับอย่างเช่นเป็นข้อความเดียวเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปรัฐบาลนี้ไม่มีการขายบ้านแถมสัญชาติเนี่ยครับคือคือปกติพลเอกประยุทธ์เนี่ยขึ้นโพเดียมชี้แจงเนี่ยนะครับดูจืดมากนะครับจืดมากก็คืออ่านเอกสารอย่างเดียวนะครับอ่าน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 ไปนะครับแต่ครั้งนี้ครั้งนี้นะครับหลังจากเป็นนายกมาแปดปีนะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจ เอ่อตอนคสชอาจจะไม่ไม่นับก็ได้นะครับแต่ว่าสี่ปีที่เป็นรัฐบาลเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งเนี่ยชี้แจงในสภาครั้งนี้นะครับดูมีสีสันที่สุดนะครับดูมีสีสันที่สุดถึงแม้จะบอกว่าเออตอบไม่ตรงคำถามบ้างนะครับฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องนี้ไปตอบอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องของข้อมูลนะครับเรื่องของอินโฟกราฟิกที่พลเอกประยุทธ์เตรียมมาในครั้งนี้นะครับผมว่าคนทำข้อมูลให้เนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ชมตัวที่พลเอกประยุทธ์อย่างเดียวนะครับชมทีมงานที่อยู่ข้างหลังที่ที่คอย support ข้อมูลให้ด้วย ฝ่ายค้านก็ชมนะครับคือฝ่ายค้านเนี่ยก็รู้ว่าอภิปรายครั้งนี้มันเป็นอภิปรายแบบไม่ลงคะแนนนะครับแต่ว่าฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลมีข้อบกพร่องในการบริหารงานยังไงนะครับแล้วก็หยิบประเด็นเรื่องพวกนี้ขึ้นขึ้นมาตอบโต้นะครับ ก็เอ่อส่วนส่วนเรื่องอื่นๆนะครับข่าวข่าวข่าวเรื่องอื่นๆวันนี้นะครับก็มี เอ่อเรื่องความคืบหน้าที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวที่ตุรกีนะครับคือตอนนี้ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์นะครับวันนี้ก็สิบวันแล้วนะครับผ่านไปเนี่ยผู้เสียชีวิตก็เกือบเกือบ ห้าหมื่นคนแล้วนะครับทั้งในตุรกีแล้วก็ซีเรียถือว่าสูงมากนะครับสูงกว่าที่ สหประชาชาตินะครับ แล้วก็องค์การอนามัยโลกเนี่ยคาดการไว้ตอนแรกว่าจะมีผู้ผู้เสียชีวิตประมาณ สองหมื่น คนนะครับ คือเอ่อถ้าใครตามข้อมูลตามตามจากช่องข่าว Channel นะครับ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ช่องด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยไม่ไม่มีขายของนะครับมีมีแต่เรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อาจจะมีตะกร้ามาฝากไว้ก็คือตามตามกำหนดที่ TikTok ให้ได้นะครับ ก็ก็จะเอาตรงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ไลฟ์ขายของอยู่แล้วนะครับ ขายไม่เป็นนะครับ ก็จะมีแต่เรื่องความรู้ข้อมูลนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเราเกาะติดมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ผมก็พยายามทำคลิปขึ้นไปนะครับ เล่าข้อมูลต่างๆขึ้นไป เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่จริงๆนะครับ ในในโลกปีนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องที่วันนี้ผมดูเริ่มเห็นนะครับ ก็คือว่าหลังผ่านไปสิบวันนะครับ สิ่งที่เห็นในข่าวต่างประเทศก็คือว่า เอ่อมันมีการเริ่มมีการถอนตัวนะครับ ของทีมกู้ภัยนะครับ ทีมกู้ภัยจากหลายๆชาติที่เข้าไปประมาณ ห้าสิบ ประเทศเนี่ยนะครับ ของประเทศไทยก็ถอนตัวครับ ทีม ยูซ่าไทยแลนด์ก็สรุปภารกิจแล้วนะครับ ก็สรุปภารกิจแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับ ก็สามารถค้นหาผู้เสียชีวิตในเมืองนั้นไปได้ สามสิบ คนนะครับ ทีมของไทยแลนด์ก็มีน้องสุนัขเคนายสองตัวด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เครื่องบินเนี่ย เครื่องบินกองทัพอากาศเนี่ยบินออกไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็เอาสิ่งของ เอ่อบรรเทาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งซึ่งเป็นสิ่งของพระราชทานจากในหลวงแล้วก็พระราชินีนะครับ มี ยา มีเต็นท์นะครับ มีเครื่องอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นต่างๆนะครับ ใส่เครื่องบินของกองทัพอากาศไปนะครับ แล้วก็เดินทาง แบบ non stop เลยนะครับ บินแบบ direct flight ไปที่ตุรกีนะครับ แล้วก็เอาของไปมอบให้เป็นมอบให้นะครับ แล้วก็รับคนไทยกลับมาเมื่อกี้ผมเช็คข้อมูลล่าสุดนะครับ น่าจะประมาณ สามสิบหก คนนะครับ จากคนไทยที่ที่อยู่ที่ตุรกี แล้วก็ต้องการที่จะกลับมายังประเทศไทยนะครับ รวมทั้งร่างของผู้เสียชีวิตชาวไทยด้วยนะครับ ที่พบที่เมืองนั้นคนหนึ่งนะครับ ก็ก็ได้เดินทางกลับมาทาง เครื่องบินของกองทัพอากาศเที่ยวพิเศษที่จัดไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคืบไหว ความคืบหน้าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกี ผมว่าตอนนี้ทีมกู้ภัยจะเริ่มเริ่มเริ่มถอนถอนตัวเองออกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้ส่งมอบความช่วยเหลือ แล้วก็ต้องให้รัฐบาลตุรกีเนี่ยดูแลต่อไปนะครับ เพราะว่าใน พื้นที่ที่ประกาศเหตุฉุกเฉินประมาณ สิบ จังหวัดเนี่ยนะครับ สิบ จังหวัดเนี่ยก็หลายพื้นที่ตอนนี้เริ่มมีการปล้นสะดมนะครับ มีเหตุความเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนน่ะในพื้นที่นั้นเริ่มลำบากนะครับ แล้วก็บางคนก็อยากกลับไปในบ้านในพื้นที่ตัวเองเป็นห่วงทรัพย์สินเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นประปรายนะครับ ทีมกู้ภัยก็ต่างชาติก็ให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยเริ่มถอนตัวออกมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ ที่เยียวยาประเทศนะครับ โดยการ ส่งเงินช่วยเหลืออะไรพวกนี้ให้นะครับ ให้กับตุรกีนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมากขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามีประเมินมาเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สูงมากนะครับ ตัวเลขเกือบหนึ่งล้านล้านแล้วนะครับ ความเสียหายทางเศรษฐกิจรวมอันนี้ยังไม่รวมค่าเงินนะครับ ตุรกีที่ที่ลงนะครับ จากความเสียหายก็คือว่าต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าจะฟื้นฟูขึ้นมาได้ อันนี้เรายังไม่นับรวมซีเรียนะครับ ซึ่งซีเรียนะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการโดนคว่ำบาตรนะครับ แล้วก็มีสงครามกลางเมืองนะครับ อยู่แล้วนะครับ ก็สองประเทศนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับ ในการที่จะฟื้นฟูประเทศขึ้นมานะครับ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องของดาราศาสตร์นะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ วันนี้กล้องอวกาศเจมส์เว็บนะครับ ซึ่งส่งไปส่งออกไปนอกโลกนะครับ เป็นกล้องอวกาศความชัด สูงมากนะครับ ก็ได้ถ่ายรูปกาแล็กซี่รูปใหม่มานะครับ นะครับ อันเนี้ยผมให้ดูงี้แล้วกันนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับนะครับ สวยดีนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คือผมก็ตามตามกล้องอวกาศเนี่ยนะครับเจมส์เว็บนะครับ คือเทคโนโลยีมันดีขึ้นเยอะครับ ในเรื่องของเลนส์เรื่องของการส่งภาพกลับมานะครับ ก็อันนี้อันนี้เป็นภาพ เอ่อที่อยู่ห่างไปประมาณ สี่พัน ล้านปีแสงนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าไอ้แสงที่เราเห็นในรูปเนี่ยครับ มันคือแสงเมื่อ สี่พัน ล้านปีที่แล้วนะครับ ส่งมาส่งมาที่กล้องเนี่ยนะครับ คือมันไม่ใช่แสงที่รูปแสงที่เกิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับคือความความสวยงามของอวกาศนะครับห้วงอวกาศนานาชาตินะครับ ที่ที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ที่การออกไปสำรวจนะครับ อันนี้ก็มีมีหลายสื่อแล้วนะครับ ที่เอารูปมาลงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวยังไงผม เอารูปมารวมให้ดูใน TikTok ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์สำหรับให้โหลดเป็น High Def ไว้ด้วยนะครับ จะได้เผื่อใครเพื่อนๆเอาไปติดเป็น wallpaper ในคอมพิวเตอร์ก็สวยดี คืออันเนี้ย NASA เขาแจกฟรีนะครับ เขาให้ให้มนุษยชาติเนี่ยได้ร่วมภูมิใจในภารกิจครั้งนี้นะครับ ครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ผมใช้เวลาวันนี้ไลฟ์ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อันเนี้ยคิดถูกแล้วนะครับ มาไลฟ์ตอนกลางคืน คือไลฟ์ตอนเช้าๆเนี่ยก็ติดภารกิจกันนะครับ เพื่อนๆก็ติดภารกิจผมก็ต้องต้องรีบออกจากบ้านเหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้มีแถลงตัวเลขเศรษฐกิจนะครับของสภาพัฒน์นะครับ ก็เป็นครั้งครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมทำงานมาก็ที่แถลงวันศุกร์นะครับ เพราะว่าผู้เอ่อก็จะมีเรื่องของผู้บริหารติดภารกิจนะครับในสัปดาห์หน้า ก็เดี๋ยวตัวเลขเป็นยังไงนะครับ เศรษฐกิจไทยนั้นดีตามที่ หลายๆฝ่ายเริ่มออกมาพูดหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสรุปของทั้งปีที่แล้วนะครับ ตัวเลขจริงนะครับ แล้วก็จะมีแนวโน้มของปีหน้าด้วยนะครับ ว่าปีนี้นะครับ ปีหกหกเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะจะปรับ จี ดี พี กันยังไงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้ท่องเที่ยวเราก็ดีขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องของส่งออกอาจจะต้องระวังเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรช่วงเย็นเดี๋ยว ช่วงช่วงดึกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตัวเลขให้ฟังนะครับ แล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ